ชีวิตประจำวัน ในตอนเช้า เช้านี้ก็มี กำหนดจะต้องอฉีดยาเป็นปกติ ก็จะ จะจะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ด แตะตรง ที่ตรงเป็นหลอดฉีดยาทีหนึ่ง แล้วก็เสียบเข็มเข้าไป นี้หัวเข็ม หมุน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  เรียบร้อย หนึ่งอัน แล้วก็จะมีเข็ม ยาตัวที่ ใช้เฉพาะ ตอนเช้านะครับมีหัวเข็ม หัวเข็มนี้แกะใหม่เลย นี่ เข็ม หัวเข็ม หมุนเกลียวเข้าไป ตั้ง ตั้งตามที่กำหนด ของเราก็คือ หกสิบสี่ หกสิบสี่แล้ว อ่านได้ไหม โอเค อีกอันหนึ่งตั้งยี่สิบ อันนี้ต้อง สามมื้อมื้อละ ยี่สิบ ตั้งตัวเลขเรียบร้อย แต่ก่อนอื่น ก็เอาอีกสำลีหนึ่ง วันนี้ก็ต้องเจาะ นิ้วดูน้ำตาลเพราะว่าไม่ได้ดูมา หลายวันแล้ว เดี๋ยวไม่มีผลไปให้เขา อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอไม่รู้ผลก็ ทำตัว สบายๆไม่ระมัดระวัง เป็นประจำ อ๋อทีนี้อันเนี้ยเข็มมันหลายวันละก็ไม่อยากที่จะสะสมพวกจุลินทรีย์ไว้ก็เลยจะ เปลี่ยนหัวเข็ม ที่ใช้เจาะ จริงๆไม่เจ็บ เท่าไหร่แต่ว่า มันหวัดเสียว เอาหัวเก่าออกนี่มีหัวเก่ากระจิตหนึ่ง เอาทิ้งไปดึงไล่มันออกหลุดไปแล้ว เอาหัวใหม่ใส่ บิด บิดจุกออก ก็จะมีเข็ม แล้วเราก็เอาหัวเข็มอันเก่าที่ทิ้งเนี่ย เราก็ควรจะปิดจุกมันไว้เพื่อไม่ให้มันไปทิ่มแทงใคร เจอรูมันแหละ อ่ะก็ เดี๋ยวไปทิ้ง อันนี้เราก็ปิดเข้าไป เรามีการตั้งตัวเลขไว้ความลึกหรือความ ยาวของเข็มตาม ที่ เรารู้ว่า มันเจาะได้เลือด ปริมาณพอสมควรแล้วก็ ไม่เจ็บเกินไป เอานิ้วไหนจะโดนนะเนี่ย เอานิ้วเดิมกลับมานิ้วกลางตรงนี้ไม่ค่อยจะรู้สึกเท่าไหร่ ไม่ค่อยเจ็บ ทา แล้วก็รอให้มันระเหย อันนี้เราก็ทำไว้เป็นสีเหลือง ถ้าเรากดปุ่มสีเหลืองมันก็จะเด้งไปทิ่มเนื้อ ตึ้ง แล้วเราก็ตั้งปากกาใหม่ เพื่อที่จะกดได้อีก อ่ะ รอแห้ง อ๋อระหว่างนี้ เราก็จะต้องเอาแถบตรวจน้ำตาลใส่เข้าไปในเครื่อง ก็จะเป็นแถบ อันนี้ ทีนี้นิ้วกลางมันเช็ดแอลกอฮอล์แล้วห้ามแตะ แถบนี้ก็จะสำหรับ หยดเลือดที่จะเข้าไป แล้วตรงนี้จะเป็นขั้ว เห็นไหมฮะ ขั้วไฟฟ้าเราก็จะใส่เข้าไปในเครื่องเครื่องตัวนี้ ใส่เข้าไป แต่ตอนนี้ยังไม่ให้โดนขั้วเพื่อไม่ให้มันทำงาน ค้างรอไว้ก่อน ต่อไปก็เจาะ นะฮะ นี่ครับ ใครหวัดเสียวก็ไม่ต้องดูตอนนี้ ตั้งสติสมาธิอีกนานกว่าจะกล้ากดปุ่มเข้าไป คือคนอื่นเขาเจาะให้แต่นี้ไม่ได้ ไม่มีใครเจาะให้เราต้องมานั่ง เจาะเองมันทำร้ายจิตใจเป็นอย่างยิ่ง อืม เราจะกล้าเมื่อไหร่ ลุ้นไปด้วยกัน นะครับทุกท่านสมาชิกแต่วันนี้ ผลน่าจะ สูงละเพราะเมื่อวานกินสารพัดโอ้เผลอตัวกดปุ่มไป ดีนะเป็นการเผลอ จะทำให้เราไม่ แล้วก็ มันจะนิดเดียวเพราะนั้นเราจะต้องบีบมันออกมาอีกนิดนึง เพราะว่ามันจะได้ไม่เจ็บไงเราก็ใช้วิธีบีบเอา แล้วเราก็ได้หยด กระจิตหนึ่งเท่านี้เอง แล้วเราก็ใส่เข้าไปในเครื่อง เครื่องเนี่ยเราก็จะต้อง ให้มันเข้าขั้วอย่างที่บอกใช่ไหม ดันเข้าไปมันก็ดังติ๊กติ๊ก แล้วพออีกหนึ่งติ๊กแปลว่า อ่ะหนึ่งติ๊กแปลว่าทำงานได้ก็มีหยดเลือดอยู่เราก็แตะเข้าไป ทิ้งไว้นานเลือดมันก็จะแข็งตัวนะเพราะฉะนั้นต้อง อย่าทิ้งไว้นานอ่าพอเขาติ๊กแปลว่าเขาอ่านเรียบร้อยแล้วเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบเจ็ด ฮะ แปลว่าอะไรครับ พอทนได้ เพราะว่า เคยเคยถึงสองร้อย อันนี้เป็นเลือด ที่อยู่ในแถบเนี่ยนะ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็น biological contamination ก็คือมีการปนเปื้อนของ เอ่อน้ำ น้ำภายในร่างกายของคน นะเราก็ไม่ทิ้งทั่วไปเดี๋ยวจะมี กล่องใส่เพื่อเอาไป ทำลายที่โรงพยาบาลตอนเราไปโรงพยาบาลก็เอาไปให้ เขา ทำลายนะฮะแต่ว่าด้านล่างเนี่ยมันจะไม่มีรอยเลอะเทอะก็วางกับพื้นได้ โดยที่ไม่เอาเลือดไปเปิดโต๊ะ ดูจุดเลือดว่ามันเล็กแค่ไหนเห็นไหมบนสำลีเป็นจุดนิดเดียว <laughs> ก็ยังตึงๆก็แปะสำลีไว้ ต่อไปเรามีสำลีอีกอันหนึ่งที่เรา แตะไอ้พวกเข็มเมื่อกี้เราก็จะฉีด เข็มนี้เป็นเข็ม ยาที่คุม อินซูลินที่มีออกฤทธิ์ระยะยาวเขาก็ให้ใช้สำหรับคุมได้ ทั้งวันอย่างไรก็ตามมันไม่พอจะต้องมี อินซูลินตามมื้ออาหารอีก หลอดหนึ่ง ทุกมื้ออันนี้เราก็จะฉีด ก็ สมาชิกที่จะไม่ดู ก็จะไม่เห็นเพราะว่าภาพอยู่ด้านล่าง เออเราก็จะมีจุดของเราที่เลื่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราฉีดที่จุด เดิม ซ้ำๆมันจะเป็นจ้ำสีเขียวนะครับ อืมตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้เลิกจดแล้วว่าจิ้มตรงไหนไว้บ้าง เพราะว่ามันก็เท่านั้นแหละ เป่าให้แอลกอฮอล์ระเหย สักนิดนึง เข็มเราก็เริ่มมีน้ำอินซูลินมันอยากจะไหลแล้ว เลือกแตะตรงที่เราไม่เจ็บ มันมีจุดที่เรารู้สึกอะกับจุดที่เราไม่รู้สึก ก็ย้ายจุดไป แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยยา ทีละนิด ทีละนิด มันเป็นระบบสปริง พอกดแล้วมันก็จะ ลงไปเอง ถ้ากดยาวนั้นกดแช่ไว้มันก็จะลืดปื๊ดเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าเร็วไป เร็วไปแล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้ก็คือมันก็อาจจะไปกออกันอยู่ในเนื้อ ไม่ได้กระจายไปตาม เส้นเลือดฝอยเพราะว่านี่เราฉีดเข้าชั้นไขมัน ครับมันก็จะได้ไปเข้าตามเส้นเลือดฝอย ได้ไปแล้วหนึ่งเข็ม หกสิบสี่ ยูนิต แล้วก็ทำไงต่อ เอาเข็มออก แล้วมันจะมีสีไม่เหมือนกัน นี่เป็นสีฟ้านะ เราก็จะใส่ครอบ โอ้เห็นไหมมืด ไม่เกี่ยวกับแสงอาทิตย์ละ ผมบัง เสียบเข้าไปเรียบร้อยก็หมุนเกลียวออก หมุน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  แยกไป ปิดฝา อ่ะ เข็มที่ใช้ทุกมื้ออาหาร ถ้าฉีดอันนี้แล้ว ต้องรับประทานอาหาร เพราะว่าเขาออกฤทธิ์เร็ว แต่ก็ที่เคยมาก็คือฉีดแล้วก็ขับรถไปหาร้านอาหารก็ยังได้นะ ไม่เกิดอาการไฮ ไฮโปใช่ไหม ที่แปลว่าน้ำตาลต่ำ อ่ะ ฉีด เอ่อ ทาแอลกอฮอล์ตรงตำแหน่งที่รู้ว่ามันเมื่อวานนี้ยังไม่โดน <laughs> คือย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆ แอลกอฮอล์ที่เช็ดผิวหนังก็คืออันเดียวกับที่ใช้แตะทำความสะอาดไอ้ตัวเข็มอะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่มายุ่งกับตัวเข็มแล้วใช่ไหม มาเช็ดผิวหนังเราได้ เอ่อ มันก็แห้งแล้ว เราก็ทิ่มเข้าไป ตึ๊บ นะครับ ตรงจุดพุงเนี่ย มันเป็นไขมัน ไม่ ไม่ค่อยรู้สึก ครั้งแรกที่เขาสอนให้ทำอ่ะ ก็จิ้มเข้าไปเอง เอ๊ะ มันไม่ ไม่เจ็บแฮะ ถ้าให้ฉีดไออินซูลินเนี่ย จะกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือกลัวเจ็บเลย เพราะว่ามันทำมา ยี่สิบ ปีแล้ว เท่ากับการจิ้มนิ้ว เมื่อกี้นี้หวาดเสียวตลอด เพราะมันเจ็บกว่านิดนึง นะมันเป็นเจ็บที่ปลายนิ้ว ตอนนี้ยังตึงๆนิ้วอยู่เลย แต่นิ้วนั้นก็เอาไปใช้งานอะไรต่างๆต่อได้ ไม่ได้มีผลกระทบ เพราะว่าเลือดมันหยุดแล้ว มันเป็นรูเล็กจิ๋วเหมือนโดนน้ำต่ำ เหมือนโดนเศษอะไรเนี่ยทิ่ม ตอนนี้ไม่มีร่องรอยเลยเห็นปะ ไม่เหลือ ไม่เหลือร่องรอยของการโดนเจาะ แต่ถ้าดูดีๆก็อาจจะพอรู้นะว่าอันนิ้วนี้เพิ่งจะโดนไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอน จะทิ่มครั้งต่อไปก็ให้ไปเปลี่ยนเป็นนิ้วอื่นอย่างเงี้ย ก็จะได้ สองสามนิ้ว เพราะว่านิ้วชี้เคยลองแล้วมันเจ็บ หรือไม่ก็ทิ่มไม่เข้า เพราะว่าใช้งาน จิ้มแบบเข็มสั้นๆแบบที่เราตั้งระดับสามเนี่ย บางทีก็เลือดไม่ออกนี่ตั้งไว้ระดับสามใครแบบ ใครแบบผิวหนังหนาๆก็ตั้งไปเลยระดับสี่ ก็เลือดออกตรงนี้แล้วก็หมุนไประดับ ระดับสามระดับสี่ระดับห้า เลื่อนได้ นี่แต่ว่าตั้งไว้สามพอ <laughs> อันนี้ก็หมุนออก อืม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  ออกมา เก็บไว้อย่างเดิม เก็บไว้ในในใน ชุดที่เราไว้เก็บเข็ม ตอนนี้ไอ้ชุดที่เขาให้มามันใหญ่เกะกะก็เลย มาใส่ใน กล่องปากกาคือใครให้ปากกามาก็ไม่รู้ นะแล้วก็มาใส่ในกล่องปากกามันจะได้ พอดีกับใส่เข็มได้เดี๋ยวใส่เข็มลงไป ใส่หลอดเข็มอ่ะ แล้วก็มีตัว หัวเข็ม ใส่ได้จะใส่หัวเข็มเพิ่มก็ได้ สองสาม อันสำหรับสแปร์เวลาเดินทาง นี่เวลาเดินทางก็ไปแบบนี้แล้วก็ ปิด กล่องไว้ อ่าแล้วก็เอาไป ใส่กล่องเล็กอีกทีนึงหรือจะใส่กระเป๋าเดินทางอะไรอะไรก็ได้หมดเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ต้องพ่วงไปด้วยก็คือแอลกอฮอล์แล้วก็ สำลี สำลีก็หาใส่ถุงพลาสติก สะอาดไปเพราะสำลีเขาฆ่าเชื้อมาด้วยวิธีรังสงรังสีแล้ว ส่วนแอลกอฮอล์นี้ก็เป็นแอลกอฮอล์เก้า อ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสำหรับเช็ดแผลซึ่งเขาให้ทีละน้อยๆเขากลัวเราเอามา ผสมน้ำทำเป็นเหล้า เขารู้อะนะครับ เพราะว่าของโรงพยาบาลเนี่ยเขาเป็นแอลกอฮอล์ใส พอใสแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะไปเติม น้ำดื่มเป็นเหล้าได้เพราะว่าเขาไม่ได้เติม เอ่อ เขาไม่ได้ไปเติมไอโซโพรพานอลอะไร นะครับมันจะเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวเลยเอาละเสร็จแล้ว กิจวัตรตอนเช้าของทุกวันแต่ตอน บางวันก็หลายๆวันก็ไม่ยอมเจาะนี้ เพราะว่าอย่างที่ว่า ไม่อยากจะเจ็บนิ้ว แต่ถ้าไม่ทำก็คือจะขาด ข้อมูลที่ไว้เตือนตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเช่นไปออกกำลังกาย หรือกินแป้งให้น้อยลงเป็นต้น นี่สำหรับคนเป็น เบาหวานนะครับพบกันใหม่ ทุกวันดีไหม <laughs>